Hello everyone สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง sound I ก็คือสระอีกับสระไอนั่นเองค่ะ เป็นครั้งที่ 2 แล้วต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย
Wow.
คำแรก H I T H I T hit ตี คำที่สอง S I T S I T sit นั่ง คำที่สาม F I T F I T fit พอดี คำที่สี่ S I X S I G six หก คำที่ห้า F I X F I G fix ซ่อมแซม คำสุดท้าย M I X M I G mix ผสม ก็อ่านไปครบแล้วนะคะ 6 คำ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คำแรก เหอีเท hit ตี คำที่สองเซอีเท sit นั่ง คำที่สามเฟอีเท fit พอดี คำที่สี่เซอีเก six หก คำที่ห้าเฟอีเก fix ซ่อมแซม คำสุดท้ายเมอีเก mix ผสม ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการอ่านคำที่ผสมด้วยสระเสียงไอใครยังจำไม่ได้ก็ย้อนกลับไปดูที่ต้นคลิปนะคะ ฝึกกันบ่อยๆจะได้เก่งๆนะคะเด็กๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย